And I will fall in love.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวบ้านเพื่อนนะคะ อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ แซ่บมาก อันนี้ส้มตำ
รับหมูจ้า
อันนี้ผัก อันนี้ลาบหมา เอ้ยไม่ใช่ลาบหมู
เออต้องมีหมวกมันจะคนแต่ก็ติดตาม เอาไปจั่งซี่
อ่าเจ้าเก่าค่ะ
เอา เจ้าเก่าแม่ค้าคนเก่านี่แหละจ้า
อ่าส่งตรงจากขอนแก่นค่ะ เจ้านี้ confirm อร่อยแซ่บนัว
อันนี้คนคนกินนะ
อันนี้ก็ เอ่อยูทูบเบอร์ค่ะ
คนกินเจ้าเก่า
new YouTuber
อร่อยมากค่ะ
ช่องอะไรช่องอะไรฝากช่อง
เอไทย Channel ค่ะ
เออไทย Channel ค่ะ
อืมนี่จะอีเสียงหน่อยๆบ่คือข่อยหรอกแค่คน <laughs> มาดาบอีสานนามสมมุตินี่เสียงดังก็มูเอากิน
สุดยอดแม่ครัว
ใช่เอา
นี่ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ
เป็นตาแซ่บนะ
ค่ะ
อืม ชิมดิ
ฝีมือแม่ครัว โอ้เสิร์ฟมีมีน้ำด้วยนะคะ
เออ บ้านนี้เขาไฮโซ บ้านหนูน่ะ
บ้านนี้ไฮโซเขาบ่กินน้ำก๊อก
บ บ้านหนูอะน้ำก๊อก
บ้านนี้เขาไฮโซเขาบ่กินน้ำเลย
กินฟรีแถมน้ำด้วยนะคะ
บ่ดอกเราตกรอซื่อๆมื้อนี้รอแล้วมันเป็นเม็ดแล้วหมอนวดก็เลยรอแล้วมานวดหลังก็เลยแกงน้องไม้แล้วกิน
เออหมอนวดหมอนวดหมอนวดเออ สนใจติดต่อได้นะคะ
สมองละสิบบาทแล้วบ่เอาหลายดอก อืมเราสมองละสิบบาท เอาเอาลงมือพี่น้องเอ้ย
เสียงไป
อืม
สุดยอดนะ
ทายดูอ่านมาเลย
อุ้ยน้ำเป็นตาแสบอยู่ดีเลย
มาเด้อบาท
อืม
เดี๋ยวช่อง
เอาชิมไหม
โอ้ยพี่คนไทยกลูก
เออเนี่ยเอา
บอกลูก
บ่เดี๋ยวอ่านลงในกลุ่มมาซื้อดอกไฟนะ
แซ่บค่ะแซ่บ
อืม
ดูเห็ดดิดูเห็ด อืม
อืม
เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดอันนี้กินแล้วบ่เบื่อเลยจ้า เห็ดอันนั้น อันข่อยกินแล้วข่อยเกือบตาย เห็ดผึ่ง
มัน มันเป็นสังมันเลยเตี้ย
เอาชิมดิแซ่บบ่
อืมแซ่บ
บ่แซ่บกับเมียบ้านรวดแล้ว
ถึง น้ำไม่เข้มข้นถึง
ของแท้เนาะ
ของแท้
นางใส่เหมือนอันนางซื้อมารอบเดียวโอ้ใบยะนางนั่นว่าข่อย
โอ้ยภาษาขอนกว่าบาทหนึ่ง
ข่อย มันหายากเป็นหยังดอก
ยากเดี๋ยวเขาเอามาขายแล้วซุมือนี่เขาอืม
จากแล้วมันหามันหายากตะกี้บ่มีเนี่ย
บ่บ่บ่ซุมือนี่เขามีมาหมด
รสชาติเหมือนที่ไทยทุกอย่าง
อืม
อืม
อืมมาหุ้งกรอบดีขนาดเลย
อืม
ต้องเขามาแน่ลูกเพี่ย
เอามากินมากินแซ่บไปเลยเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บ
เอาซุปบ่สู